กราบสบายดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแม่น้องพาไซเนาะ มื้อนี้แม่น้องพาไซสิพาไปเอาหมากหุ่งมาตำเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็นี่แหละต้นหมากหุ่ง เห็นบ่ท่านผู้ชม ต้นหมากหุ่งของแม่น้องพาไซก็อยู่ใกล้ๆเถียงของแม่น้องพาไซเองเนาะ สะดวกสบายอยู่นาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งตอนแม่น้องพาไซยำเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่น้องพาไซก็ได้บักหุ่งมาเรียบร้อยเลยเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้แม่น้องพาไซก็สิปอกกาบก่อน แล้วก็ค่อยมาซอยๆเนาะ ซอยเป็นตอนน้อยๆ แล้วก็มาตำเลยเนาะพี่น้อง แม่น้องพาไซสิลอกกาบบักหุ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเลยเนาะ เนาะ ลอกกาบมันก่อน คันเฮาบ่ลอก คันตำคากาบมัน มันสิขมเนาะพี่น้อง ลอกออกให้มัน นี่พี่น้อง อันลอกกาบอันนี้ มื้อนี้แม่น้องพาไซอยู่คนเดียวเนาะ ตำบักหุ่งกินผู้เดียวมื้อนี้ คิดอยากพี่น้อง แม่น้องพาไซสิบ่ลอกเอาเบิดเนาะ เพราะว่าเอาไว้ตำอีกมื้อหน้า แม่น้องพาไซสิลอกเอาส่ำนี้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน แม่น้องพาไซสิตำแซ่บบ่พี่น้อง สิเฮ็ดเผ็ดๆเลยพี่น้อง เอาหมากพริกประมาณ 20 หมากเนาะ ตอนนี้แม่น้องพาไซก็สิล้างน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแป๊บหนึ่ง แม่น้องพาไซล้างแล้วล่ะพี่น้อง แม่น้องพาไซก็สิมาซอยบัดนี้ สิมาซอยให้มันเป็นเส้นน้อยๆเนาะ เบิ่งกันพี่น้องแบบนี้ ซอยไปซี่เนาะพี่น้อง เพราะว่ายำ เอาผ้ายำเอาอะ แม่น้องพาไซก็ยำเป็นอยู่ แต่มันสิเป็นตอนใหญ่เนาะ เอาตัวนี้มันสบายกว่าพี่น้อง ตักตำกินคนเดียว อยู่นาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าพ่อแม่แล้วก็พ่อน้องพาไซก็เมือบ้านเนาะ เมือบ้านศิวิไลแล้ว แม่น้องพาไซอยู่นาคนเดียว ตำสู่พี่น้องกินแซ่บๆอยู่เนาะพี่น้อง จักหน่อยแม่น้องพาชัยสิพาท่านผู้ชมไปเก็บหมากเล่นอยู่สวนของแม่น้องพาชัยเองเนาะ ปลูกเองอยู่นา บ่ต้องซื้อพี่น้อง ปลูกง่ายๆ หมากเล่นพี่น้อง เกิดหลายๆ ไผบ่มีก็มาเอาได้เด้ออยู่นาแม่น้อง ไผบ่มีก็มาเอาได้เด้อพี่น้อง อยู่นาแม่น้องพาชัยเองเนาะ ได้แบ่งกันกิน เก็บในมันออก เดียวพอบ่ซั่น ตำกินผู้เดียว ตอนนี้แม่น้องพาชัยสิพาท่านผู้ชมไปเอาหมากเล่นเนาะ หมากเล่นก็คือแบบทางประเทศไทยเพิ่นฮ้องว่ามะเขือเทศหั้นแหละพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง นี่แหละเป็นสวนของแม่น้องพาชัยเองเนาะ สิแม่น้องพาชัยตก กับมา พามาเอาหมากเล่นน้อยเนาะท่านผู้ชม หมากเล่นน้อยใส่ตำบักหุ่งแซ่บ หน่วยน้อยๆ ดกท่านผู้ชม หลาย แม่น้องพาชัยบ่ได้ขายเนาะ ปลูกกินเอง ฮอดสวนหมากเล่นแล้วพี่น้อง เบิ่งแม่น้องพาชัยเก็บเลยเนาะ บ่ได้เอามีดลงมา ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องพาชัยเด้อ แม่น้องพาชัยกับหาก็สิเริ่มเปิดช่องเนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เห็นเพิ่นเฮ็ดกับแม่น้องอยากเฮ็ดค่ะ แม่น้องพาชัยก็อยากเฮ็ดเนาะ อยากเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งชีวิตประจำวันของแม่พาชัยก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้แม่น้องพาชัยก็สิไปตำบักหุ่งเลยเนาะ ตอนนี้แม่น้องพาชัยก็สิมาตำบักหุ่งแล้วเนาะ ใส่หัวกระเทียมนำพี่น้อง แม่น้องพาชัยใส่สามหัว แล้วก็ใส่บักพริกพี่น้อง ใส่บักพริกแห้งเนาะ ใส่เลย ใส่หลายพอสมควร นี่ท่านผู้ชม แม่น้องฟ้าใสสิให้เบิ่งเนาะ แม่น้องฟ้าใสตำกินคนเดียว นี่เนาะ นี่ก็เป็นสูตรของแม่น้องฟ้าใสเองเนาะ ตามด้วยเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง แป้งนัวเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง น้องฟ้าใสใส่สองบ่วงเลย กับปลาแดกเนาะ ปลาแดกต้ม แล้วก็หมากเล่นน้อยเนาะพี่น้อง นี่ ใส่ไป น้องฟ้าใสไปเอามีดก่อนเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชม หมากเล่นใหญ่ก็ใส่เนาะ หมากเล่นใหญ่ยังบ่สุกท่านผู้ชม ใส่มะนาว ใส่มะเขือนำ ลืมใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง ของบ่ได้กินเลยเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จะเป็นผักแป้นเนาะ ท่านผู้ชม มากินเมี่ยงกับตำบักหุ่งเนาะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะท่านผู้ชม สิให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ งามส่ำคนตำบ่ท่านผู้ชม ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ซึ่งมื้อนี้แม่น้องพัดไซก็สิฝากคลิปเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้แม่น้องพัดไซแหน่เด้อ